ที่ปรึกษาทางการเงิน อาชีพที่คนส่วนใหญ่มีภาพจำว่าต้องขายแค่ประกัน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง พวกเรามีหน้าที่หลากหลายมากกว่าการขายประกันอย่างที่ทุกคนเข้าใจ การให้คำปรึกษานั้นมีการวางแผนอ้างอิงจากความต้องการพื้นฐานของฝั่งลูกค้าเป็นหลัก ว่ามีการวางแผนลงทุนและการจัดการชีวิตอยู่ในระดับไหน ระดับวางแผนสร้างความจำเป็นพื้นฐาน ระดับวางแผนสร้างความมั่นคง ระดับวางแผนสร้างความมั่งคั่ง และระดับสุดท้ายระดับวางแผนสูงสุด ระดับวางแผนส่งต่อมรดก หน้าที่หลักของที่ปรึกษาการเงิน เช่น ประเมินสถานการณ์การเงินปัจจุบัน วางแผนการลงทุน วางแผนการเกษียณ บริหารความเสี่ยงและการประกันภัย วางแผนภาษี จัดการหนี้สิน วางแผนการสืบทอดทรัพย์สิน ติดตามและปรับปรุงแผนการเงิน หากคุณกำลังมองหาโอกาสในการก้าวสู่อาชีพที่ปรึกษาทางการเงิน ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของคุณที่สามารถเติบโตได้ แม้ไม่มีประสบการณ์มาก่อน พวกเรา ISA Broker มีการอบรมที่ครบถ้วนและเป็นระบบ มีทีมผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำแนะนำทุกขั้นตอน สนับสนุนการสอบไลเซนส์อย่างเต็มที่ พร้อมเว็บไซต์ส่วนบุคคลให้ใช้งาน รวมถึงประกันอุบัติเหตุ ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น เราขอมอบสวัสดิการที่ช่วยให้คุณเติบโตได้อย่างก้าวหน้า ISA Broker เรามุ่งเน้นพัฒนาคนให้เติบโตได้ในระยะยาว ไม่ใช่เพียงแค่เริ่มงาน เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จอย่างยั่งยืนเริ่มจากระบบที่มั่นคงและทีมที่แข็งแกร่ง หากคุณต้องการร่วมงานในองค์กรที่ต้องการพัฒนาคุณให้เป็นมืออาชีพ และให้ความสำคัญอนาคตคุณเท่ากับเรา ติดต่อมาที่ ISA Broker